คุณผู้ชมขาไปกันต่อค่ะต้องบอกว่าแฟนๆเนี่ยตกอกตกใจจริงๆนะสำหรับเรื่องราวอาการป่วยของนักร้องนักแสดง
อืม อืม
นางเอกลิเกตาคมนะพี่แอนมิตรชัย
เออได้ยินเหมือนกัน
แกป่วยเป็นโรค SLE หรือที่หลายคนจำชื่อคือโรคพุ่มพวง
ค่ะ อืม
พี่แอนเนี่ยนะบอกกับบันเทิงไทยรัฐมานะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาการป่วยดังกล่าวช่วงที่ไปทำงานที่อินเดียค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นช่วงที่ทุ่มเทเวลาให้กับการทำงาน
อืม
พอทำงานหนักเนี่ยไม่มีเวลาพักผ่อนอาการป่วยก็เลยแสดงอาการออกมาแบบชัดเจนขึ้นเรื่อยๆยอมรับเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเครียดมากๆค่ะเพราะว่าอาการป่วยมันไปกระทบกับงานต่างๆที่รับเอาไว้ก็เลยจำเป็นต้องหยุดงานเพื่อรักษาอาการป่วยนั่นเองค่ะตอนนี้อาการป่วยโดยรวมดีขึ้นแล้วนะคะแต่ก็ไม่ได้หายขาดซึ่งพี่แอนบอกว่าตอนนี้ต้องปรับเวลาการทำงานให้เหมาะสมค่ะก็คือต้องมีเวลาพักผ่อนด้วยนะคะไม่สามารถโหมงานหนักอย่างเหมือนที่ผ่านมาได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ค่ะแล้วก็คอยสอบถามด้วยความเป็นห่วงนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนั้นเป็นหนักจริงๆก็ไม่ได้ว่าหายขาดนะคะมันไม่ได้หาย 100% แต่ว่าแอนก็พยายามดูแลรักษาตัวเองฟื้นฟูทั้งภายนอกภายในนะคะก็เพื่อที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดตอนนั้นก็ค่อนข้างสาหัสอยู่เหมือนกันเพราะว่ากว่าจะผ่านช่วงนั้นมาได้ก็ สภาพจิตใจก็แย่ตอนนี้ก็ได้ดูแลตัวเองตามคำแนะนำของคุณหมอเอาสุขภาพเป็นหลักเนาะแล้วก็เอางานเนี่ยเป็นรองนะคะอยากจะฝากแฟนๆไว้ว่ายังไงก็ต้องดูแลสุขภาพเป็นหลักนะคะโดยเฉพาะสมัยนี้ก็มีโรคภัยต่างๆที่ เป็นโรคแปลกๆขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะแน่
อืมหายไวๆนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าหน้าตาคนป่วยสดใสดีนะ
ค่ะ
เจอพี่แอนอีกหนึ่งเรื่องไม่ถามไม่ได้ค่ะต้องบอกว่าพี่แอนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ชอบเข้าวัดทำบุญเป็นประจำพี่แอนบอกว่าจากเหตุการณ์ข่าวฉาวในวงการพระสงฆ์ที่เกิดขึ้นยอมรับเลยว่าเป็นห่วงเด็กรุ่นใหม่เหมือนกันที่เด็กๆเนี่ยบางทีอาจจะแยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ถูก
ค่ะ
อาจจะเหมารวมว่าเข้าวัดทำบุญไม่ได้เพราะว่าศาสนาเสื่อมเลยอยากจะฝากบอกกับน้องๆทุกคนเลยนะคะว่าศาสนาเนี่ยไม่ได้เสื่อมแต่ตัวบุคคลบางคนต่างหากที่ทำให้เสื่อมค่ะก็เลยอยากบอกทุกคนว่าให้ยึดแล้วก็กราบไหว้ในคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ
ที่แอนเป็นห่วงก็จะเป็นห่วงในกลุ่มเยาวชนเนี่ยนะคะที่เขายังไม่สามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ดังนั้นแล้วก็อาจจะมองไปถึงว่ามันเสื่อมลงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วพุทธศาสนา บริสุทธิ์สะอาดไม่ได้เสื่อมอะไรลงเลยเพียงแต่มันจะเสื่อมไปก็เฉพาะเป็นบุคคลเท่านั้นเองยึดเอาพระธรรมคำสอนเป็นสูงที่สุดนะคะอย่ายึดที่ตัวบุคคลค่ะ
นะคะ
อันนี้พี่แอนพูดถูกนะ
ใช่อ่ะคุณผู้ชม